รหัสผ่านหรือว่า password ก็คือสิ่งที่เราเอาไว้ระบุตัวตนของเราเวลาที่จะเข้าใช้บริการต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าตั้งไม่ดีเดาง่ายก็จะถูกแฮ็กได้ง่ายเช่นกันค่ะ แล้วก็เป็นประจำนะคะที่ทาง Splash Data เขาจะเผยรหัสผ่านยอดนิยมประจำปีต่างๆค่ะ ซึ่งปี 2015 ก็ได้เผยออกมาแล้วนะคะ ยอดนิยมก็จริง แต่เราถือว่าเป็นรหัสผ่านยอดแย่ที่ไม่ควรจะเอามาใช้ค่ะ เพราะอะไรวันนี้ลองมาดูกันค่ะ หลายๆคนเนี่ยนะคะมักจะตั้งรหัสผ่านให้จำง่ายเพื่อความสะดวกค่ะ แต่ว่ารหัสผ่านที่จำง่ายกดง่ายนี้นะคะ ก็ถูกแฮ็กง่ายเช่นเดียวกันค่ะ โดย Splash Data ได้เผย 25 รหัสผ่านยอดนิยมประจำปี 2015 ที่เราไม่ควรใช้ตั้งเป็นรหัสผ่านเพราะว่าคาดเดาได้ง่ายนะคะ อันดับหนึ่งเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ เป็นตัวเลขเรียงกันแบบนี้เดาง่ายมากๆนะคะ อันดับต่อมาค่ะก็คือ password เล่นง่ายนะคะ จะตั้ง password ก็ใช้รหัสผ่านว่า password เลยค่ะ ตามด้วยตัวเลขเรียงกันอีกเช่นเดียวกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ และก็อันดับที่ 4 ก็คือ QWERTY ก็เป็นการกดตัวอักษรเรียงกันตามแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดนั่นเองค่ะคำเหล่านี้นะคะก็ยังคงเป็นคำที่นิยมใช้มาตั้งเป็นรหัสผ่านกันไม่เสื่อมคลายมาหลายปีแล้วค่ะ ซึ่งไม่ควรจะใช้เพราะว่าคาดเดาง่ายนะคะ นอกจากนี้ก็มีคำอื่นๆอย่างเช่น ฟุตบอล Welcome Let me in Log in และปิดท้ายด้วยคำว่า Star Wars ค่ะ ซึ่งใครก็ตามที่ตั้งรหัสผ่านดังที่กล่าวมานี้นะคะ จะเสี่ยงต่อการถูกแฮ็กได้ง่ายค่ะ เพราะว่าใครก็เดาได้ค่ะ หรือว่าแฮกเกอร์เนี่ยก็สามารถใช้โปรแกรมเดารหัสผ่าน ก็ยิ่งทำให้เดาได้ไม่ยากเลยนะคะ พวกรหัสผ่านยอดนิยมเหล่านี้ก็มักจะถูกรวมไว้ในฐานข้อมูลของโปรแกรมเดารหัสผ่านละค่ะ และคำใน Dictionary ที่เป็นคำอ่านได้เลยเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ในฐานข้อมูลของโปรแกรมเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ทำให้เดาง่ายค่ะ ดังนั้นทางที่ดีก็อย่าไปตั้งรหัสผ่านตามที่อยู่ใน list ยอดนิยมที่เพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าตรงก็รีบเปลี่ยนเลยล่ะค่ะ ควรตั้งรหัสให้ยากต่อการคาดเดาด้วยนะคะ โดยรหัสผ่านที่ดี เดี๋ยวนี้จะแนะนำให้ไปถึง 12 ตัวขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ตัวอักษรทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ รวมกับตัวเลขหรือว่าอักขระพิเศษหรือว่าสัญลักษณ์ผสมกันค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นไอทีกันค่ะ AIS เปิดตัว 4G อย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมประกาศจะนำคลื่น 2,100 และ 1,800 เมกะเฮิรตซ์มาให้บริการ LTE Advanced IDC เผยตลาด PC ในเอเชียยังคงลดลงต่อเนื่อง โดยในปี 58 ลดลง 6.5% สำหรับรายละเอียดที่พูดไปวันนี้นะคะ ก็ยังติดตามอ่านกันเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ it24hrs.com ค่ะ